เราจะมาวัดปริมาณ น้ำจากอากาศได้ยังไงครับ วิธีการวัดนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ในการวัดภาคพื้นดินเนี่ย ก็จะมีแบบถังกระดก ถังกระดกก็คือเนี่ยมันจะเป็นถังเอียงๆเอ้ย ถ้ามองข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นถังแบบนี้ไอเนี่ยเป็นกลไกข้างในอ่าเป็นไม้กระดกเอียงๆแบบนี้ นะครับพอฝนตกลงมาตื้อๆจนฝั่งนี้เต็มปุ๊บไม้มันก็จะกระดกไปอีกฝั่งหนึ่งอะ อ่าแล้วเขาก็นับเป็นหนึ่งกรัมอะไรอย่างเงี้ย พอฝนตกลงมาลงมาอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บไม้ก็กระดกกลับมาก็นับเป็นสองกรัมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ สองคือวิธีชั่งน้ำหนักก็จะเป็นเครื่องชั่ง น้ำรับน้ำลงมาก็ชั่งน้ำหนักนะครับธรรมดาทั่วไปแล้วก็สามเป็นทุ่นลอยก็คือเราเอาทุ่นไปลอยไว้ในน้ำเนี่ยปุ๊บแล้วก็ตั้งไม้ระดับไว้พอน้ำมันขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมก็เราก็จะวัดค่าตามไม้ระดับที่มันสูงขึ้นตามน้ำนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการวัดภาคพื้นดิน แล้วก็จะมีการวัดด้วยเรดาร์ไอตัวนี้จะเป็นตัวเสริมนะครับหลักการทำหลักการทำงานของมันก็คือเราจะมีเรดาร์เนี่ยตั้งเรดาร์ไว้ที่พื้นแล้วก็ปล่อยคลื่นไป ไปเจอฝนนะ พอเจอฝนเนี่ยมันก็จะสะท้อนคลื่นกลับมาครับ แล้วเขาก็จะมีสมการคำนวณปริมาณเมฆฝนเอ้ยปริมาณฝนเฉลี่ยเท่านี้เท่านี้ ว่าไปแต่ว่าเราไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นเนาะก็ก็เดี๋ยวข้ามตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วก็จะมีการวัดด้วยดาวเทียมอีกตัวหนึ่งอ่าตัวนี้จะแม่นยำที่สุดเลยแต่ก็แลกมาด้วยราคาที่สูงลิบลิ่วนะครับการจะยิงดาวเทียมออกไปไม่ได้ทำกัน โดยทั่วไปอะเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามีอุปกรณ์วัดแล้วเราจะจัดตั้งและใช้งานมันยังไงครับ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ครับเขาก็กำหนด มาให้แล้วว่าในการตั้งสถานีวัดน้ำฝนเนี่ยก็กำหนดมาให้ว่าพื้นที่ราบโซนร้อนเนี่ย จะตั้งอยู่ที่หกร้อยถึงเก้าร้อยตารางกิโลเมตรต่อสถานีอ่าและ ยิ่งสถานที่ที่มันมีแบบความไม่แน่นอนของฝนมากเท่าไหร่นะครับสถานีก็จะต้องถี่มากขึ้นเท่านั้นเนาะอย่างเขาก็ไล่ไปอย่างหุบเขาโซนร้อนอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็เกิดฝน ได้แบบเป็นหย่อมๆใช่ไหม หุบเขาโซนร้อนมันก็แปลว่าเป็นภูเขาแบบนี้ด้านหน้ามีฝนด้านหน้ามีฝนแบบนี้ด้านหลังมันก็ไม่มีฝนอับฝน ถูกไหมมันก็จะทำให้ฝนแบบไม่สม่ำเสมอดังนั้นก็เขาจะลดระยะมามาลงเหลือที่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบตารางกิโลเมตรต่อ station อ่า ยิ่งพื้นที่เกาะเล็กๆฝนตกไม่สม่ำเสมอเลยก็นี่เลยครับยี่สิบห้าตารางกิโลเมตรเท่านั้นเอง และพื้นที่แห้งแล้งครับอย่างเช่นทะเลทรายเป็นต้นนะครับ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตรต่อ station คือไม่ต้องถี่มากอะเพราะแม่งฝนมันก็ไม่ค่อยตกอยู่แล้วไง อ่ะ ทีนี้พอเราได้ระยะมาแล้ว เราก็จัดตั้งครับ โดยไอ้วงสีดำเนี่ยมันก็คือการวัดภาคพื้นดินนะ ไม่ว่าจะเป็นถังกระดก ชั่งน้ำหนักทุ่นลอยอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะตั้งกระจายกระจายกันประมาณนี้นะ เสร็จแล้วครับ ไอการตั้งกระจายกระจายกันประมาณนี้บางทีแบบมันไกลเกินไป หรือระยะทางในแนวดิ่ง แบบสถานีนึงมันตั้งอยู่บนภูเขาอย่างเงี้ย แล้วอีกสถานีนึงมันอยู่ใต้ถ้ำเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำได้ได้รับค่าฝนที่ต่างกันนะฮะทำทำให้เราต้องมีตัวเสริมก็คือ ไออุปกรณ์การวัดด้วยเรดาร์นี่เอง เราก็จะมาตั้งระหว่างสถานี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 ปุ๊บ ก็จะทำให้การวัดค่าน้ำฝนเนี่ยมีค่าที่แน่นอนมากขึ้นนะครับ ทีนี้พอได้ค่าน้ำฝนมาแล้ว เราก็จะมาวิเคราะห์ข้อมูลน้ำจากอากาศกัน ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆเลยอยู่สามวิธีนะฮะ เราจะหาปริมาณฝนเฉลี่ยจากพื้นที่นั้นได้ยังไงครับ สมมุติเราสนใจพื้นที่นี้ ปุ๊บ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเอามาบวกกันแล้วก็หารเฉลี่ยกันแค่นั้นเองครับ แต่วิธีนี้ครับมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อพื้นตรงนี้มันราบเรียบระดับเดียวกัน และมีสภาพแวดล้อมต้นไม้ใบหญ้าที่เท่ากัน ความชื้นอากาศเท่ากัน นะ มันถึงจะวัดได้ออกมาประมาณนี้ นะครับ ดังนั้นวิธีนี้ก็ไม่ค่อยนิยมใช้กัน เพราะว่ามันมันไม่แน่นอนอ่ะ ได้ค่าที่แบบเหวี่ยงมากๆเลยนะครับ ส่วนสองเป็นวิธี ที่เขานิยมใช้กันนะครับ เรียกว่าวิธี รูปเหลี่ยม Theissen Theissen polygon อ่า หรือว่าบางคนอาจจะเรียกทีเสนทีเสนอะไรนั่นแหละ อ่า ผมเรียกเป็น Theissen แล้วกันนะครับ วิธีนี้ครับจะเหมาะในกรณีที่พื้นที่สถานีเนี่ยกระจายไม่สม่ำเสมอ อ่า อย่างเช่นว่า อ่ะเดี๋ยวผมวาดใหม่ดีกว่า มันจะแบบอันเก่ามันจะงงๆหน่อย สมมติผมสนใจพื้นที่เนี้ย พื้นที่นี้ อยากอยากจะรู้ปริมาตรน้ำฝนของพื้นที่นี้ แล้วมันมีสถานีอยู่ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อ่ะ จะเห็นว่าไอ้สองไอ้สองอันเนี้ย สถานี A กับสถานี B อ่ะ ผมเขียน A ก่อน A B และอันนี้ C จะเห็นว่าสถานี A กับสถานี B เนี่ย มันมีความคาบเกี่ยวกัน แบบว่า อยู่ในพื้นที่ที่มากกว่า สถานี C ถูกไหม เพราะสถานี C มันคุมปลายๆเอง ดังนั้นเนี่ย เราต้องมาหาว่า เฮ้ย ความสำคัญของสถานี A เนี่ย ข้อมูลของสถานี A เนี่ยสำคัญมากกว่า สถานี B แค่ไหน หรือสำคัญมากกว่าสถานี C แค่ไหน เขาก็เลยทำการแบ่งวัดพื้นที่ครับ ซึ่งไอ้พื้นที่ที่ผมวงรอบๆเนี่ย อ่า อย่างนี้มันไม่ค่อยชัดเจนถูกไหม เราจะทำให้มันชัดเจนได้ยังไงครับ เขาก็เลยสร้าง รูปเหลี่ยม Theissen polygon อ่าขึ้นมา polygon ก็แปลว่ารูปเหลี่ยมอยู่แล้วนี่หว่า เอ่อ นี่วิธีสร้างมันก็แบบนี้ ให้เรานะครับ ลากเส้น ปึ๊บ ลากเส้นแต่ละสถานีครับ เข้าหากันครับ โดยที่แต่ละเส้นเนี่ย ห้ามทับกัน อ่ะอย่างนี้ปึ๊บ พอเราลากเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราตัด ตัดไอ้เส้นตรงกลางเนี่ยครับ ที่จุดกึ่งกลาง ให้มันตั้งฉากนะ วาดให้มันตั้งฉากปึ๊บ อ่า ตรงกลางมันอยู่ตรงนี้ถูกไหม ระหว่าง A กับ C ระหว่าง B กับ C ให้มันตั้งฉากนะ ให้มันตั้งฉาก ไม่ต้องไปสนว่ามันจะออกมาเป็นรูปอะไรเนาะ อ่า เสร็จแล้วก็ลากเส้นพวกนี้ครับ เข้าหากันครับ ปึ๊บ อ่า นี่ ก็จะได้พื้นที่ของแต่ละสัดส่วนมา อ่า อย่างสีเขียวเป็นของ B นะ ผมว่าสีเขียวเป็นของ B สีส้มเป็นของ A อ่า แล้วก็สีม่วงเป็นของ C อ่า พื้นที่พวกนี้ก็จะมี ก็จะเป็นความสำคัญของแต่ละสถานีเนาะ อย่างเช่นสถานี A ผมให้มีวัดน้ำฝนได้สิบ อุ้ย วัดน้ำฝนได้สิบ สิบมิล สิบมิลแล้วกัน ของ B ได้สิบสองมิล ของ C ได้สิบสี่มิล อ่า ทีนี้เราก็ไปเขียนไว้ในตารางครับ สถานี A B C มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปีเท่านี้ สิบ สิบสอง สิบสี่ ถูกไหม อ่ะ แล้วเราก็จะต้องมาหาพื้นที่ครับ ซึ่งวิธีหาพื้นที่นะครับ อันนี้ให้เรา เนี่ยพอเราลากเส้นขึ้นมาเองอย่างเงี้ย เราก็ไม่มีใครกำหนดให้ใช่ไหมว่าพื้นที่เนี่ยมันเท่าไหร่ ให้เราทำการตีตารางครับ อ่า ตีตารางมาเลยครับ ปึ๊บ กะเอาพยายามกะให้มันเท่าๆกันนะ ปึ๊บ อืม แล้วเราก็นับว่าพื้นที่ที่เราขีดมาเนี่ย มันมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่กี่ช่อง อ่า อย่างผมนับของ A เนี่ย นับอันนี้ อันนี้รวมกันเป็นหนึ่งแล้วกัน อันนี้รวมกันเป็น อันนี้รวมกันสามอันเลยดีกว่า เป็นสองละ สาม สี่ ห้า หก รวมอันนี้ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ประมาณหกแล้วกัน ผมก็ได้ประมาณหกช่องถูกไหม อ๋อ หกช่อง แล้วก็ไปนับของ B ครับ ก็ไล่มา ปึ๊บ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  เสร็จแล้วก็รวมครับ รวมพื้นที่ทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ ผมให้ A เป็น area นะ อันนี้ area area พื้นที่ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปหา weighting factor ครับ weighting factor เนี่ยมันคือค่าปรับแก้แล้วกัน มันเป็นว่าแบบว่าความสำคัญเนี่ยของสถานีเนี้ยมันครอบคลุมพื้นที่กี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมดที่เราต้องการหา อ่า G H T factor ไอตัว weighting factor เนี่ยมันได้มาจากการเอา area ของพื้นที่สถานีต่างๆเนี่ยมาหารด้วยพื้นที่ทั้งหมดนะ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นั้นๆเนาะ ก็อย่างเช่นอันนี้มีหกใช่ไหม สมมุติผมรวมกันมาได้แล้วมีสามสิบอ่า ก็เอาหกมาหารสามสิบครับ ก็ได้เท่าไหร่เอ่ยหกหารสามสิบ ศูนย์จุดสอง ป่ะ หกหารสามสิบ อ่า ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำครับทุกสถานี แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ครับ สถาปริมาณฝนเฉลี่ยของสถานี A เนี่ยมาคูณกับ weighting factor ครับ จะทำให้ได้ปริมาณฝนเฉลี่ยต่อของพื้นที่ที่เราสนใจนะฮะ ก็จะเป็น สิบคูณศูนย์จุดสอง ก็ได้ สอง ถูกไหม แล้วคุณก็คูณไล่มาครับ สถานี A B C ปุ๊บ เสร็จแล้วคุณก็รวมไอตัวปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยของพื้นที่เนี่ยมา ก็จะได้ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย อ่า ฝนเฉลี่ยของพื้นที่ที่เราสนใจนะ ของพื้นที่ทั้งหมดนี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีรูปเหลี่ยม Theissen นะ ซึ่งไอตัวนี้สำคัญมากเลย เพราะว่ามันใช้กับเรื่องของ soil mechanics ด้วย เออเดี๋ยวมาสอนอีกที soil mechanics แล้วก็เอ่อการวัดพื้นที่ อ่า วัดพื้นที่ของเมือง เมืองว่าเมือง A เมือง A เมือง B เมือง C เนี่ยมันจะขยายไปแค่ไหนนะครับ ขอบเขตของเมือง อะไรแบบนี้ก็ใช้ Theissen เหมือนกันนะฮะ งั้นฝึกฝึกไว้ให้ชำนาญนะครับสำหรับสายโยธา อ่า แล้วก็ต่อไปคือวิธีเฉลี่ยด้วยเส้นชั้นน้ำเส้นชั้น <laughs> ไม่ใช่เส้นชั้น เส้นชั้นน้ำฝนนะครับ วิธีนี้ครับน่าเชื่อถือที่สุดแล้วเป็นวิธีที่แม่นยำที่สุดเลย หลักการก็เหมือนกับอันนี้เลยครับ Theissen ครับ แต่ว่าเส้นชั้นน้ำฝนเนี่ยเขาจะหาเส้นชั้นมาให้แล้วว่าเนี่ยที่เส้นนี้นะ มันมีฝนตกอยู่ที่สิบ สิบ เอ่อ สิบมิลลิเมตร หรือจะสิบนิ้วหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่โจทย์เขากำหนดมาเนาะ แล้วก็ที่เส้นเนี้ยมันตกอยู่ที่แปด ดังนั้นน่ะบริเวณเนี้ยมันก็เฉลี่ยแล้วตกอยู่ที่เก้าถูกไหมอารมณ์แบบนี้ อย่างอันนี้ตกเส้นชั้นนี้มันตกอยู่ที่หก เส้นชั้นนี้มันตกอยู่ที่แปดเนี่ยเห็นไหมบริเวณเฉลี่ยแถวๆนี้ก็จะตกอยู่ที่เจ็ด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ซึ่งสมมุติถ้าเราสนใจพื้นที่บริเวณนี้นะ เราก็หาค่าเฉลี่ยของพื้นที่ครับ อย่างเช่นพื้นที่พื้นที่นี้ครับ อ่าอันนี้มัน แปด มา สิบ ใช่ป่ะ อันต่อไปเราก็กะเอาว่ามันเป็น สิบสอง แล้วกัน ดังนั้นเฉลี่ยระหว่าง สิบสอง ก็คือ สิบเอ็ด ใช่ไหม ก็เอาค่าเฉลี่ยครับ ค่าเฉลี่ยของฝนเนี่ยคือ สิบเอ็ด ใช่ไหม คูณด้วยสัดส่วนของพื้นที่หรือ weighting factor นั่นเอง วิธีหาพื้นที่ก็เหมือนเดิมครับ ตีตาราง อ่า ว่าพื้นที่เนี้ยมันมีกี่ช่อง แล้วก็เอาไปหารด้วยจำนวนพื้นที่ทั้งหมด อ่า ก็ได้ weighting factor มา ค่าเฉลี่ยคูณ weighting factor ครับ ก็จะได้ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อพื้นที่ครับ เมื่อรวมกันลงมาก็จะได้ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยเหมือนกัน เหมือนกันกับอันนี้เลย อ่า กับ เอ่อ Theissen polygon นะครับ แค่เปลี่ยนเป็นรูป แค่เปลี่ยนเป็นเส้นชั้นเท่านั้นเอง นะ